สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับ เออวันนี้อยู่กับ บ่าวเอ็มนะวันนี้อยู่กับบ่าวเอ็ม บ่าวเอ็ม จัดหนักจัดเต็ม หนักเอาอีกแล้วเล่นอีกแล้ว เร็ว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 ตั้งใจทำงานหน่อย นี่ น็อตล้อก็ เหลืออยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว บอกไปแล้วนะ เขาก็ไม่สนใจ เราก็ไม่สนใจ อ่า เมื่อไหร่จะได้ก็ไม่รู้ นี่ครับอยู่กับ สอง พี เอฟ เอ็ม สอง พี สามร้อยแปดสิบ พี เอส High Torque นะ ยูโรสามเบย แต่แรงน่าจะเกินครับผมมีไอบางๆนะท่านผู้ชม มีไอบางๆให้เห็น ว่าแต่ละบีเยิ้มเลยอ่ะ นี่มีไอบางๆไอบางๆนะ น่าจะ ผมว่านะอันเนี้ยถ่ายน้ำมันเครื่องน่าจะหายนะอ่า เขาดำเนินการแล้วเนาะ เดี๋ยวช่างมา พี เอ็ม เขาจะมากี่โมงกี่ยามผมก็ไม่รู้หรอกผมมีหน้าที่ขับ กับดูแลแล้วก็แจ้งซ่อมเนาะ ถือว่าเป็นคนขับด้วยแล้วก็ พี เอ็ม ด้วยเหรอ ไม่ใช่นะอันนี้ได้มือใหม่มาขับนะ มือใหม่มาครับอย่างแจ๋ว ใจเย็นครับลูกพี่ครับใจเย็นครับ ใจเย็นนะครับป๋าครับ ปล่อยมือหนึ่งขับไปแล้ว เด็กมาปั้นเด็กปั้น บ่าวบ่าวแอนนะครับบ่าวแอน รถบ่าวแอน อันนี้น่าจะเป็นตัวร้อยยี่นะครับท่านผู้ชมบุ้งยีเล็กกว่าร้อยสี่นะ โอ้ นี่ครับมาประชมสามแปด สามแปดศูนย์ อืม กระบะไม่น่าตัดลงมาเลย มาแล้วครับ นี่ครับบ่าวโต้บ่าวโต้บ่าวอะไรนะ ผมก็ไม่รู้ เอ๊ดูสามแปดสามแปด รถสะพายสไตล์ภาคใต้มันเป็นอย่างนี้กันล่ะ โอ้โห ใส่ดินนิดเดียวนะ แต่ว่าแรง แน่นหมดแล้วครับตรงนี้แน่นหมดแล้ว นี่ครับ รับรับหน้างาน รับหน้างานครับ เออแบบนี้เลยแบบนี้เลย ไปไหนล่ะพ่อหนุ่ม นี่ <laughs> นั่นน่ะ ครับ เอพามาชมสามแปดศูนย์ พี เอส นะครับ ขอให้ดินเนิร์ดๆเลย ใส่ดินยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แหมนิ่มนวลครับครับนิ่มนวลเหลือเกิน โอ้ลั่นนิดหน่อยครับลั่นนิดหน่อย เอาเลยถอยอีกถอยอีก ถอยอีกอีกอีก แรงจริงครับแรงแรง มาดูจังหวะดำดินครับ เอดูครับดินไหลดินไหล ไหลแบบนิ่มๆ เอสามแปดครับสามแปด น่า อ้อย ติดเยอะเปล่าไม่รู้นะ พีก็ขาดแล้วครับ โอ้ถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เยอะอะไร ไม่งับมันหมดแล้วครับ เข้าไปหมดแล้ว นี่ก็ ไม่มีอะไรครับหน้างานก็ประมาณนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดู กันแบบสดๆเลยนะ ก็มีกันอยู่แค่นี้แล้วครับ ตอนแรกคาดหวังว่าเออเขาจะเอารถมาคัดดินออกเนาะก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยครับ พอดีเขาไม่ได้คัดออกแล้วเนาะเราก็ได้แต่ <laughs> ได้แต่ ได้แต่ มาถ่ายอย่างเงี้ยครับแล้วก็รีวิวรถเนาะช่วงนี้ฝนยังไม่ตกเนาะเดี๋ยวช่วงหน้าฝนเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรีวิวให้ได้ดูนะครับ เราไปแน่นอนครับผม เอ้ครับ ดู เจ โอ เจ็ด อี ไอ แปด อี โอ้โหติดติดติด ครับ ไปเทตรงไหนนะไม่ นิ่มๆครับนิ่มๆเลย เราก็จะลงไปเทข้างล่างกันแล้ว นี่เสียง แปด อี เสียงคล้ายแบบพวก หก เอช เค เสียงแบบไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่พวก หก เอช เค เนี่ยจะนิ่มกว่านะ เสียงเครื่องแต่อันนี้ค่อนข้างที่จะเสียงเขกกว่านะครับ อ้าวดูจังหวะถอยอีกแล้วครับ เอาง่ายๆนะวันนี้ อ่า ชอบบังฝุ่นเหลือเกินครับผม อ่า โอ้โห ไหลครับไหลอยู่ไหลอยู่ เนี่ยพูดว่าบ้าไป อ้อย อ้าว ดับเลยอ๋อไม่ดับ โอ้แต่ก็ติดโอ้โห โอ้โหหนักไปหนักครับ ถ้าถอยน่าจะ ถอยถอยถอย ถอยถอย ถ้าถอยก็จะหล่นอยู่นะตะกี้นี้ท่านผู้ชม ครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอเจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม เนาะสำหรับเราก็มีประมาณเท่านี้ครับ สวัสดีครับ